เออ เป็นไงบ้างวะ
เอา เออ
มาเยี่ยม
ก็ดี เจ็บนิดหน่อย
ตรงไหนบ้าง
ปวดไม่เมื่อย เองอะเป็นไรมากเปล่า
ว่าสบายดีอะ ไม่เจ็บเลย
อ๋อ
แล้วเมื่อไหร่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ย
ทำไมวะ
ถ้า รู้สึกแปลกๆไม่ชอบกลิ่นโรงพยาบาลนี่แหละ
ไม่คิดมากไม่มีอะไรหรอก
แต่มันแปลกจริงนะเว้ย
เป็นไรไปอีกวะ
ข้าฝันร้ายว่ะ
ยังไม่เลิกคิดมากอีกเหรอ
แต่เมื่อกี้ฝันจริงๆนะเว้ย
ไม่มีอะไรหรอก
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังชั่วขึ้นแล้วครับ แล้วเมื่อไหร่ผมจะกลับบ้านนะ
อ๋ออีก2-3 วันก็กลับได้แล้วค่ะ
เฮ้ยงั้นข้ากลับก่อนนะ
เออ โชคดีเว้ย
กลิ่นโรงพยาบาล ลา ลายมาเยือน เหตุร้ายกับมัน เกิดหลากหลายต่างทุกรัฐทม จะเลือดออกป่วยมาเป็นไข้หวัดคงใจหายหากว่าเราเข้ามาใกล้
दिल झूम जाए ऐसी बहारों।
ผมหาทางออกไม่เจอ
ทุกคนที่มาที่นี่ก็มีทางออกเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ
กลิ่นโรงพยาบาล กลิ่นลา หลากหลายมาเยือน เหตุร้ายกับมนุษย์ทุกรายที่เกิดหลากหลายต่างทุกรัฐทม จะเลือดออกป่วยมาเป็นไข้หวัดคงใจหายหากว่าเราเข้ามาใกล้